สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopayakorn มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวกันย์จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopayakorn ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopayakorn นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้1ดาบแล้วก็เป็นไพ่ Empress Six of Swords นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ก็ในช่วงแรกนะครับสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ตอนนี้ดาว คู่ครองคนรักของคุณคือดาวพฤหัสบดีได้เดินโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่10ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งกัมมะกัมมะเนี่ยคือตำแหน่งที่เป็นแบบตำแหน่งที่สำคัญกับเรือนชะตาเพราะมันเป็นตำแหน่งของ การกระทำและก็บุญกรรมของคุณเองอาจจะทำให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มีโอกาสของการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์แต่มันจะดูเหมือนกับ ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรแถมยังมีดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาเล็งกับลัคนากันย์ด้วยดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะนะครับปุตตะเนี่ยคือภพเรือนที่5เนี่ยไปอยู่ในภพเรือนของคู่เนาะไปทับในเรือนคู่นั่นเองอาจจะทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์เกิดความอึดอัดเกิดความรู้สึกในเรื่องของการแบกความรู้สึกภาระใจความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ต่างๆจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคู่ครองคนรักนะครับในเรื่องของทัศนคติมุมมองความรู้สึกสิ่งต่างๆบ้างอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อาจจะต้องดูแลเอาใจใส่กับคู่ครองคนรักมากขึ้นนะเพื่อที่เราจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับมีความรู้สึกที่ยังเป็นแบบสิ่งดีๆให้กันเนี่ยมันน่าจะทำให้โอเคขึ้นแบบนี้เนาะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความกดดันอย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนวินาศเล็งไปที่ดาวราหูภพเรือนอริและไปทับในเรือน ปัตตนิคือเรือนดาวเสาร์ที่อยู่ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของปัญหาใจนิดนึงเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าดาวประจำความรักนั้นโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วยังไงเราก็ยังพอที่จะหาทางออกทางแก้ไขได้ดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยบอกว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อาจจะยังดูมีความโดดเด่นมีลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ยังมี passion มีแรงดึงดูดใจของเขามากขึ้นนะครับแล้วเราอาจจะยังเป็นที่รักของเขาอยู่จากไพ่ The Empress Empress เนี่ยเป็นไพ่ของความสุขความสมหวังสิ่งดีๆนะครับแต่เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไปก่อนเพราะตอนนี้ชาวกันลัคนากันอาจจะกำลังมืดแปดด้านกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงขณะหนึ่งเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันมีอิทธิพลหลักในเรื่องของการมากลุ่มในเรือนคู่ทำให้มันเป็นพินทุบาทเรื่องคู่อยู่พอสมควรนะครับอาจจะทำให้ชาวกันหรือลัคนากันเนี่ยเกิดความรู้สึกในเรื่องของความไม่สบายใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแบบ ใช้อารมณ์บ้างบางครั้งก็หาทางออกไม่เจอนะครับเราต้องอาจจะพยายามปล่อยวางนะ Six of Swords คือการปล่อยวางแล้วมันจะดีขึ้นคุณจะมีชัยชนะคุณจะมีความสำเร็จที่ดีและได้รับการ treat นะครับการปฏิบัติที่ดีขึ้นและมีแรงดึงดูด passion กับความรู้สึกที่เข้ามากับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มากขึ้น ทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันสำหรับชาวกันลัคนากันนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกันด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง Judgment Judgment ก็คือการปลดปล่อยเหมือนกันเนาะนี่ไงไพ่ The Moon คือความวิตกความกังวล9ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่9ไม้ ใบสุดท้ายเป็นไพ่8เหรียญอิทธิพลใต้สำหรับ3ดาบ อ๋อชาวกันลัคนากันเป็นปัญหาในเรื่องของความรู้สึกนะครับแล้วก็สภาวะอารมณ์จิตใจของคุณนะ อาจจะดูมีปัญหาในเรื่องของการคิดเยอะคิดมากนะครับวิตกกังวลความรู้สึกสิ่งต่างๆจากไพ่ The Moon The Moon เนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณในบางอย่างที่เราอาจจะแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีความดิฟในเรื่องของอารมณ์มากๆเลยนะดิฟในเรื่องของความรักที่มันเป็น negative ด้วยคุณอาจจะดูมีความรู้สึกผิดหวังเศร้าใจเสียใจท้อใจทุกข์ใจนะครับมืดแปดด้านนะมืดแปดด้านด้วยนะกับความรู้สึกไปต่อก็ลำบากไม่รู้ว่าตกลงจะต้องทำยังไงผิดหวังเหลือเกินกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้อ้างว้างเหลือเกินกับในเรื่องของความสัมพันธ์3ดาบมานะครับแต่ไพ่บอกว่า มันมีวิธีอยู่วิธีหนึ่งที่ชาวกันลัคนากันอาจจะยังโอเคขึ้นฟื้นฟูกลับมาสามารถจะมี passion ดึงดูดใจอย่างที่บอกไปข้างต้น ดังนั้นเนี่ยลองพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับในการที่เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ delete ความรู้สึก อะไรบางอย่างที่มันดูติดค้างในใจของเราแล้วก็พยายามปล่อยวางสองใบนี้คือไพ่ของการปล่อยวางของการพยายามที่จะ ไม่ไปเก็บพลังงานของความรู้สึกหรืออะไรที่มัน toxic ต่างๆที่เราแบบ รู้สึกแย่ๆไม่ต้องเอามันมาใส่ใจเราพยายามปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็ พยายามรักตัวเอง healing ตัวเองให้มากขึ้นมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยหลุดพ้นจากความรู้สึกหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาหรือ toxic ต่างๆได้ดีมากขึ้นพยายาม healing ตัวเองให้มากๆรักตัวเองมากๆจาก9ถ้วยนะครับเราพยายามอยู่ด้วยตัวของเราเองโดยที่เรา ไม่ต้องไปแบบผูกมัดกับเขาจนเกินไปไม่ได้แปลว่าห้ามผูกมัดแต่แปลว่าไม่ต้องไปผูกมัดผูกติดเกินไปเพราะคุณเอาใจไปรักเขามากเกินไปมันก็จะด้อยค่าความรู้สึกของตัวเองมากจนเกินไปดังนั้นวิธีการก็คือ balance สมดุลความรู้สึกของตัวเองพยายามเผชิญหน้ากับความจริงนะครับเนาะแล้วก็ปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้นี่คือการเผชิญหน้ากับความจริงแล้วก็ละทิ้งปัญหาไปให้หมดแล้วเราก็เดินหน้าต่อแล้วทุกอย่างจะมี ทางออกที่ดีให้กับตัวคุณ8ดาบเนี่ยแปลว่าเรายังมองไม่เห็นหนทางแต่ถ้าคุณใช้สติความคิดการตัดสินใจที่ ปล่อยวางและมั่นคงพอดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวแห่งสติปัญญาเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนที่10ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งเรือนเกณฑ์ด้วยนะแปลว่าเราจะมีสติปัญญามีความคิดที่สามารถหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเราเองได้ดีขึ้น1ดาบคือชัยชนะความสำเร็จสิ่งที่ดีการฟันฝ่าอุปสรรคของคุณมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จทำให้เราดึงดูดใจมี passion ดีๆการที่เรา healing ตัวเองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมันจะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับกับความรู้สึกและความสัมพันธ์มันจะทำให้เขามองเห็นถึงความรู้สึกที่มองเห็นคุณที่ดีขึ้นหรือมองเห็นคุณในเวอร์ชั่นที่มันดูแบบ high class มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูมีแรงดึงดูดมี passion ต่างๆมีความหวังดีๆที่เราจะแบบ เหมือนเขาเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นแล้วกันประมาณนั้นแล้วความสำเร็จก็จะเข้าหาคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับเขาก็จะให้การ treat หรือการปฏิบัติกับเราที่ดีขึ้นจาก Empress Empress เนี่ยแปลว่าความสุขความสมหวังหมายถึง ความรู้สึกดีๆไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเพศทางเลือกคุณจะได้รับการปฏิบัติที่ดีจากเขาคนนั้นมากขึ้นใส่ใจดูแลกับความรู้สึกของเรามากขึ้นแต่ นะครับไม่ได้แปลว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเขาจะทำแบบนั้นกับเราทั้งหมดมันก็มีนะครับบางคนอยู่เฉยๆมีคนมา ชอบมีคนมาดีมีคนมาเข้าหาเราเนี่ยมันก็มีแต่ผมคิดว่ามันร้อยละ1ร้อยละ2เท่านั้นแหละนะครับ100คนน่าจะมีแค่คน2คนเท่านั้นแหละที่เขาจะมาทำแบบนี้กับเราที่ดีแต่ถ้าเรายังอยากเป็นคนที่ 10% หรือ 20% ที่โชคดีที่เขาจะมา treat กับเราหรือแบบเนี้ยก็คือเราก็คงจะต้องปล่อยวางความรู้สึกเพราะถ้าเกิดเรายังเก็บกักพลังงานของความรู้สึกที่มันดูแย่หรือความที่เราแบบยังคิดลบอยู่แบบเนี้ยเราจะจมอยู่กับอดีตเราจะไม่สามารถไปต่อกับความสัมพันธ์และเราจะไม่สามารถแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับเชื่อมต่อกับเขานะครับได้โดยตรงนะครับเราก็จะไม่ได้รับการ accept จากเขาคนนั้นนะ accept ก็หมายถึงแบบการตอบรับกับเขาคนนั้นที่ดีขึ้นเนาะประมาณนั้นเพราะว่าไพ่บอกว่า การที่เราจะได้สิ่งดีๆมันต้องแลกกับการที่เราต้องใช้ความอดทนความพยายามความรักความสัมพันธ์แน่นอนว่าบางครั้งไม่ต้องพยายามมากไม่ต้องอดทนมากแต่ที่ผมบอกว่าอดทนและก็พยายามหมายถึงว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีปัญหาและมีประเด็นแต่ช่วงปกติอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องอดทนไม่ต้องจำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดคุณทำ หมายถึงว่าคุณทำดีแล้วนะครับคุณโอเคแล้วคุณรักเขาเขารักเราโอเคทุกอย่างมันตอบรับกันได้ดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหามันเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะในสักวันใดวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้อง ค่อยๆให้เวลากันน่ะให้ระยะห่างกันใบนี้คือระยะห่างก็ดีคือพยายามติดต่อกับเขาให้น้อยลงนะครับติดต่อได้นะแต่ติดต่อให้น้อยลงแล้วพยายามอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้ปลดล็อกปัญหาได้เพราะถ้าเกิดคุณอยู่กับเขาคุณไม่สามารถปลดล็อกได้แน่นอนเพราะอะไรเพราะคุณจะเห็นเขาอยู่ตลอดนะครับเราจะเห็นเขาอยู่ในสายตาตลอดมันจะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองสักทีสุดท้ายเราก็ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ลืมรักตัวเองสุดท้ายเขาก็ลืมรักเราเพราะเรามัวแต่รักเขามากขึ้นถูกไหมครับประมาณนั้นคือ มีวลีเด็ดหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าการรักกันเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอก นะครับในความรักของคนสองคนเพราะมันจะมีคนใดคนหนึ่งที่ลืมรักตัวเอง นะครับเพราะมัวแต่ไปรักเขามากเกินไป นะแล้วผลสุดท้ายคือเราก็ขาดทุนสองต่อไอ้คนที่ถูกรัก ถูกเรารักแล้วไม่พอเขารักตัวเองด้วยโอ้โหเขาก็ได้ความรักสองต่อแต่เราขาดทุนสองต่อเพราะเราไม่ได้รับความรักจากเขาแล้วเรายังไม่ได้รักตัวเองด้วยเพราะมัวแต่ไปรักเขาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนแล้วคุณถึงจะได้การ treat จากเขาเพราะถ้าเกิดคุณยังไม่รักตัวเองไม่มีทางที่เขาจะมารักคุณหรอกเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวเองเขาก็คงเห็นว่าคุณก็ไม่ได้รักตัวเองเขาก็คงจะไม่ได้รักเราเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าตัวคุณเองยังไม่รักตัวเองนะประมาณนั้นน่ะ ก็ดังนั้นก็พยายามปล่อยวางความรู้สึกแล้วให้ทุกอย่างมัน หลุดไปหรือว่าผ่านพ้นไปก่อนแล้วทุกอย่างจะลงตัวได้นะครับสำหรับชาวกันเนาะก็โอเคแหละมันอาจจะหินหน่อยนะเพราะดาวเสาร์เล็งรักนะครับอันนี้ก็เข้าใจเนาะประมาณนั้นทั้งหมดนี้นะครับเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya แล้วก็ support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ